สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดนะพี่นะราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมถูกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่นี้ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะ มาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะแล้วก็ต้องขออภัยในเสียงฝนด้วยนะพอดีฝนกำลังตกเลยนะครับผมนี่ พอดีฝนกำลังตกแรงเลยนะพี่นะนี่ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะสององค์สี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับผมนี่ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม ครับ เดี๋ยวเป็นพระสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะพี่นะองค์นี้ นี่ครับ ครับหมายเลขหนึ่งครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสองครับ นะครับ นี่จะเป็นหมายเลขสองนะพี่นะนะครับผม ครับหมายเลขสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสามครับ ครับหมายเลขสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสี่ครับ ครับหมายเลขสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขห้าครับผม ครับหมายเลขห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขหกแต่เป็นไม้แกะนะพี่นะเนี่ย เนี่ยเป็นไม้แกะนะพี่นะเนี่ย นี่ นี่ครับ นี่ เป็นไม้แกะนะพี่นะนี่หมายเลขหกครับผมนี่ครับ นี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขหกครับผม ต่อไปเป็น หลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเตารีดนี่ หลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเตารีดมี จานอยู่ด้านหลังนะพี่นะนี่รอยจาน นี่จะเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับ นี่นะพี่นะมีรอยจานอยู่ด้านหลังครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อพรหม เขากว้าง อ่าแต่ข้างหลังเป็นเข็มกัดนะพี่นะนี่เป็นเข็มกัดนะนี่หมายเลขแปดครับผม นี่ นี่เป็นเข็มกัดนะพี่นะเนี่ย เป็นเข็มกัดด้านหลังครับผมนี่ นี่ครับผมอ่า หมายเลขแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าเป็นเหรียญหล่อชินราชนี่ หมายเลขเก้าเป็นเหรียญหล่อ ชินราชครับผมนี่ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งสองครับผมนี่ นะครับเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะ หมายเลขสิบครับผมเหรียญนี้ ครับปีสองห้าหนึ่งสองครับผม นะครับหมายเลขสิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับผมเนี่ย หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญหยดน้ำ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับผมนี่ครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะ นี่ หมายเลขสิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว นี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหมายเลข สิบสองครับผม ถูกใจองค์ไหนก็จับคู่มาได้เลยนะพี่นะจับคู่ก็สี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับผมนี่ ถูกใจองค์ไหนก็จับคู่กันมาได้เลยครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบสองเหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวครับผมนี่ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนี่ หมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม ครับหมายเลขสิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมเนี่ย หมายเลขสิบสี่เหรียญหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคครับผมนี่ นี่ครับ ไป สองห้าหนึ่งแปดครับผมใน นี่ครับ หมายเลขสิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแต่นี้เหรียญไม่ใหญ่นะพี่นะ ไม่ใช่เป็นเหรียญกลมใหญ่ นี่ครับ จะเป็นหมายเลข สิบห้าครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ข้างหลังเป็นพัดยศนะพี่นะ ปีสองห้าศูนย์หกครับผมนี่ นะครับผม หมายเลขสิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จ อ่าเนื้อทองระฆังนี่ เขาเรียกเนื้อทองระฆังนะพี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่ครับ เป็นสมเด็จเนื้อทองระฆังเอ้ยไม่ใช่เนื้อทองเขาเรียกเนื้อทองฝาบาทไหม ถ้าผมจำไม่ผิดไม่ทองระฆังก็ทองฝาบาทนี่แหละเขาเรียกกันแบบนี้นะพี่นะเนี่ยเนี่ย จอกสีทองทองแบบนี้นะพี่นะเนี่ย หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่ นี่ครับ หมายเลขสิบหกครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบเนาะพี่นะเนี่ยเป็นหล่อโบราณนะพี่นะเนี่ย หลวงพ่อทบนะพี่นะ เนี่ย เป็นหล่อโบราณนะพี่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยวัดชนแดนนะพี่นะ เนี่ย เนี่ยรอยตัดช่อนะพี่นะเนี่ยเนี่ยรอยการตัดช่อ เนี่ย หมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด เป็นเหรียญอ่าหลวงปู่แหวนเนี่ยรุ่นเราสู้ครับผมเนี่ย หมายเลขสิบแปดครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้ครับผม นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่ นี่ครับผม หมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้า นี่อันนี้จะเป็นพระปิดตา จะออกไปทางของหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะแบบอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย เนี่ย แต่เนี้ยเขาไม่ได้ตัดนะพี่นะเป็นปั๊มมาแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ย แต่เนี้ยเขาไม่ได้ตัดนะเนี่ย เป็นปั๊มมาเนี่ยแล้วก็มีโค้ดศาลานะเนี่ยมีสองฝั่งเลยนะเนี่ย นะครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบ อันนี้เป็นเหรียญหัวโตปีสามศูนย์นะพี่นะเนี่ยปีสองห้าสามศูนย์ครับผม เหรียญเสมาหัวโตหลวงปู่ทวดปีสองห้าสามศูนย์ครับผม นี่ หมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ นี่นะพี่นะปี สองห้าสามศูนย์ครับผมนี่ครับ นี่ นะครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระนางพญา อันนี้น่าจะเป็นกุลงทอนะพี่นะเป็นพิมพ์แบบเนี้ย เนี่ยน่าจะเป็นกุลงทอนะ เนี่ย หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเนี่ย เนี่ย มีเม็ดแรกขึ้นให้ได้เห็นนะพี่นะเนี่ยเนี่ย นะครับผม นี่ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่ยี่สิบสอง นะครับ น่าจะเป็นกิ่งวัดสุทัศน์หรือเปล่าเนี่ยเขาอุดไปแบบเนี้ยนะเนี่ย จะออกไปทางวัดสุทัศน์หรือเปล่าครับผมเนี่ยอุดไว้ตรงนี้นะพี่นะ กิ่งก็ดังอยู่นะครับผมเนี่ย หมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นพระผงกระดูกผีครับผม เป็นพระผงกระดูกผี หมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมในรายการนี้ ถูกใจองค์ไหนก็จับคู่มาได้เลยนะพี่นะอ่าสององค์สี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับผม นี่ นี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบสี่ นี่เป็นปู่ทวดวัดพระโคนะพี่นะนี่ สำหรับองค์นี้ก็จะฝังตะกรุดเก้าดอกครับผมนี่ นะครับ หลวงปู่ทวดออกวัดพระโคนะครับผมนี่ ฝังตะกรุดเก้าดอกครับผม นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า ปู่ทวดอ่าหลังหนังสือครับผมนี่ ปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขที่ ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก อ่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกครับผมวัดกิ่งแก้วครับผมเนี่ย หมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือก นี่ หลวงปู่เผือกครับผม อ่าวัดกิ่งแก้วครับผมเนี่ย นี่ครับ รายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนี่ วัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์ครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยครับผมนี่ นี่ครับ วัดศรีอุทุมพรครับผมนครสวรรค์สองห้าสองแปดครับผมนี่เหรียญนี้สองห้าสองแปดนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญ หลวงพ่อผางครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบแปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้า นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอ่าหลังเป็นอาจารย์น้องนะพี่นะปีห้าสองครับผม นี่ นี่ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดครับผมหลังเป็นอาจารย์นองครับผม นี่นะพี่นะ นี่ เรือนสมณศักดิ์ อาจารย์นองครับผมวัดไซขาวนะพี่นะนี่ สองห้าสามแปดนะแต่เนี้ยเขาต่อโค้ดห้าสองไว้นะพี่นะเนี่ย เนี่ยเหรียญเนี่ย นะครับผม เนี่ยอันนี้เขาต่อโค้ดห้าสองไว้นะแต่ในนี้เขาตีเป็นสองห้าสามแปดนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับผมนี่ ปีสองสี่เก้าเจ็ดครับผม รายการที่ สามสิบครับผมรายการนี้ นะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับผม สองสี่เก้าเจ็ดครับผมนี่ นี่ครับรายการที่สามสิบครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้ รูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ